สวัสดีค่ะ พบกับเซบิมอีกแล้วนะคะ วันนี้บิมมาส่งมอบรถที่อำเภอปาปากจังหวัดนครพนม ลูกค้าอยู่จังหวัดหาดใหญ่นะคะ คนซื้อเป็นแฟนของน้องเขา และที่เนี้ยบินมาลงที่จังหวัดสกลนคร แล้วก็บิมบริการต้อนรับส่งนะคะ ที่สนามบินเพื่อมาเซ็นสัญญา แล้วก็อนุมัติผ่าน 1 วันเลย แล้วพิเศษไปกว่านั้น
อืม
ลูกค้ามั่นใจและประทับใจที่ร้านเรามากแล้วก็มีของแถม
อืม
และก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน 1 ปีนะคะ แล้วก็ประกันเครื่องเกียร์
อืม
เครื่องยนต์นาน 1 ปีเหมือนกันหรือ 35,000 กิโลเมตรนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นค่ะคือ ส่งมอบรถก่อนส่งมอบรถเนี่ยเรานำรถไปเช็คศูนย์ที่ศูนย์ MG สกลนครนะคะ แล้วก็บริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว พิเศษคือฟรีนะคะ และที่สำคัญคือลูกค้าออกรถกับร้าน ดีเอสยนต์0 บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวมาฟังความประทับใจของลูกค้าที่มีต่อร้านกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างถึงเชื่อ
สวัสดีค่ะ
ซื้อมั่นใจกับร้านดีเอสยนต์ทั้งที่อำเภอปาปาก เพื่อจะผ่านไปถึงสกลนครร้านดีเอสยนต์ก็มีหลายร้านเกือบ 20 หรือ 30 ร้านเลยที่สกลนครแต่มั่นใจ เป็นยังไงบ้าง
ก็ เซลล์ก็บริการดีค่ะที่ร้านก็บริการดีมากแล้วก็ การเช็ครถหรือเช็คอะไรก็คือแบบมีความน่าเชื่อถือและมีความมั่นใจมากเลยค่ะ ก็คือบริการดีมากประทับใจมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ฝาก แนะนำลูกค้าหน่อยค่ะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก่อนอยากได้รถประมาณเนี้ย
ค่ะ
แนะนำให้มาซื้อรถกับเราหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ประทับใจมากเลยค่ะส่งถึงบ้านเลยค่ะไม่ต้องส่งฟรีค่ะส่งถึงบ้านค่ะ
ประทับใจ ส่งฟรีไหมคะ อนุมัติไวไหม
ไวมากเลยค่ะไวกว่าที่อื่นมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เฮงๆรวยๆ
ค่ะ
สวยๆเป็นเจ๊นะคะ คนนี้เจ๊นะ <laughs> เห็นว่าจะผ่อนรถให้หมดไวๆเลยสำหรับวันนี้ส่งรถถึงบ้านนะคะ ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ใครที่สนใจติดต่อเซบิมาได้เลยค่ะ 0913782344 สำหรับลูกค้าเคสนี้ขอให้เฮงๆรวยๆ แล้วก็เป็นเจเป็นมาดามแบบนี้ตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ